พระเอกชื่อดังล่าสุดน้ำหนักลดผอมลงจนหน้าเปลี่ยนไป เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างอ้น-ณศรันย์ จุมพลวิวัฒน์ที่ตอนนี้ลุยงานเบื้องหลังนั่งแท่นเป็นหนึ่งในทีมบริหารซีรีส์วายแอบจองรัก และตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว ได้หมดสัญญากับช่องเจ็ด ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สาเหตุที่ไม่ต่อสัญญา เพราะผมอยากทำอะไรที่ใหม่ๆ ล่าสุดอ้น-ณศรันย์ได้เปิดใจถึงเรื่องที่ช่วงนี้น่าดูเปลี่ยนไป ทำอะไรมาหรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่า บ้าผมแค่ผอมลง แล้วก็อยากกลับมาดูเหมือนคนอายุน้อยๆบ้าง ถามว่าทำตรงไหนเพิ่มไหม ไม่ได้ทำจริงๆ แค่ผอมลง แต่ว่ามีแพลนอยู่ อุบไว้ก่อนว่าอยากทำอะไร ผมเคยปรึกษากับผู้จัดการส่วนตัวไว้ แต่เรายังกลัวว่าจะทำหรือไม่ทำดี อาจจะเป็นการเปลี่ยนโหงวเฮ้งของเราไปเลยหรือเปล่า สิ่งที่เรากลัวตอนนี้ คือว่าถ้าทำแล้วดีก็ดีเลยใช่ไหม แล้วถ้าทำแล้วไม่ดีล่ะจะยังไง ฉะนั้นต้องค่อยๆทำ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ